สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัษฎาพลอยโสพลครับจะมาพูดในเรื่องของการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นครับในรายวิชาทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงครับ ใน หน่วยนี้นะครับจะพูดถึงนะครับเกี่ยวข้องกับการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นว่าเราควรจะเคารพตนเองอย่างไรเรามีสิทธิ์และหน้าที่อย่างไรนะฮะที่จะไปเกี่ยวข้องกับ นะครับ บทบาทนะฮะหน้าที่แล้วก็ไม่ทับสิทธิ์ริดรอนสิทธิของผู้อื่นครับคำถามชวนคิดครับสำหรับในหน่วยนี้ครับอาจารย์อยากจะให้ผู้เรียนทุกท่านครับได้ลองถามตัวเองครับว่าสิทธิของตนเองและผู้อื่นมีอะไรบ้างครับนะฮะให้นักเรียนช่วยกันนะครับลองคิดใช้เวลาสักประมาณสามนาทีครับในการที่จะลอง ถามตัวเองว่าเราเคยมีประสบการณ์ว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะนะครับและสิทธิ์ของผู้อื่นมีอะไรบ้างนะครับโดย นะครับใช้ประสบการณ์ของเราครับนะฮะแน่นอนครับเรามีสิทธิ์อะไรบ้างที่เราจะทำอะไรได้บ้างและสิทธิ์ผู้อื่นอะไรบ้างที่ไม่ไป นะครับไปร่วงเกินเขาหรือไปทับสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับเราจะใช้เวลาในช่วงนี้ประมาณสักสามนาทีครับในการที่จะ ทบทวนนะครับความรู้นะครับหรือประสบการณ์ของตัวเองครับ เยี่ยมมากครับสำหรับทุกท่านครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกันออกมาครับก็ถือว่าได้เป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับและถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนเคยนะครับได้ รู้จักสิทธิ์ของตัวเองและสิทธิ์ของผู้อื่นครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยนี้กันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับโดยจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยนี้ครับจะนะครับให้ผู้เรียนครับสามารถอธิบายสิทธิของตัวเองและผู้อื่นได้ครับผู้เรียนสามารถปฏิบัติ ตามสิทธิ์ของตนเองได้นะครับแล้วก็ในส่วนที่สามครับผู้เรียนจะตระหนักถึงการเคารพสิทธิ์นะครับของตนเองและผู้อื่นครับซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายในการเรียนรู้นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เรียนทุกท่านครับให้ทำความเข้าใจนะครับกับจุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อที่เราจะได้มีเป้าหมายในการเรียนรู้อย่างชัดเจนนะครับและก็เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการเรียนรู้นี้อย่างสูงสุดครับ ในกิจกรรมต่อมาครับอยากจะชวนชวนนะครับ นักเรียนทุกท่านครับลองวางแผนการปฏิบัติตนครับเมื่อเรารู้ว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับในหน่วยนี้คืออะไรนะครับเราเหมือนเรามีเป้าหมายแล้วครับที่เราจะ ไปให้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราลองวางแผนซิว่าเราจะมีแผนการอย่างไรในการที่จะควบคุมตนเองนะครับนะฮะให้ไปถึงเป้าหมายจุดประสงค์การเรียนรู้นี้นะครับในของหน่วยที่สี่ครับให้ได้ให้สำเร็จมากที่สุดเท่าที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้ครับอาจารย์จะให้เวลาเราสักประมาณสามนาทีนะครับในการที่จะ วางแผนนะครับว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับนะฮะเราจะเช่นนะครับเราจะตั้งใจเรียนนะครับเราจะไม่คุยระหว่างเราเรียนบทเรียนออนไลน์นี้เราจะไม่ นะครับเล่นนะครับ Facebook นะครับหรือเล่น ไลน์ ระหว่างเราเรียนบทเรียนออนไลน์นี้ครับ ก็เป็นวิธีการแล้วแต่บุคคลแล้วแต่เทคนิคของแต่ละผู้เรียนแต่ละท่านเลยครับสามารถที่จะวางแผนได้เลยครับว่าเราจะไปถึงจุดมุ่งหมายในการเรียนรู้นี้อย่างไรให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดครับขออนุญาตให้เวลาสามนาทีครับ เยี่ยมมากครับสำหรับทุกท่านที่ได้เขียนแผนการปฏิบัติตนนะครับอาจารย์เชื่อว่าแผนทุกแผนครับมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเป็นแนวทางที่เราจะมีเส้นทางในการเรียนของเราอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับครับเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเราจะปฏิบัติตามแผนเราได้มากน้อยเพียงใดครับเรามาดูในเรื่องของเนื้อหากันบ้างครับสำหรับหน่วยนี้ครับในเรื่องของสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นครับ สิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นครับเป็นการปฏิบัติตนตามสิทธิ์ของตนเอง นะครับและการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นในสังคมครับเป็นสิ่งนะครับที่จะช่วยจัดระเบียบนะครับ ให้สังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมในบ้านเรานะครับเล็กๆในบ้านเราก็ต้องมีระเบียบนะครับมีกฎระเบียบนะครับถือว่าเป็นสังคมหน่วยย่อยที่สุดนะครับแล้วก็มีนะครับในหมู่บ้านเราก็ต้องมีกฎระเบียบ นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเขาก็จะกำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนกำหนดสิทธิ์ไว้ว่าใครทำอะไรได้นะครับ เพื่อให้สังคมนะครับสงบสุขนะครับ ถ้าไม่มีระเบียบสังคม ทุกคนก็จะทำตามใจชอบนะครับ ก็จะขาดกฎระเบียบขาดความสงบสุขนะครับ ไม่มีการจัดแบบแผนที่ชัดเจนนะครับ ด้วยการเคารพสิทธิ์ของกันและกันนะครับ เราจะไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ เราจะไม่ก้าวก่ายนะครับสิทธิ์ของผู้อื่น โดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เรามีสิทธิ์ของเรา แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากจะให้ผู้เรียนทุกท่านได้ จำให้ขึ้นใจนะครับ รู้จักใช้สิทธิ์ของตนเองและแนะนำให้ผู้อื่นรู้จักใช้สิทธิ์ของตนเองครับ ว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ที่เราจะ พึงมีพึงได้นะครับ และเราก็ต้องแนะนำด้วยว่า เผื่อเพื่อนบางคนไม่รู้ว่าเขายังมีสิทธิ์นี้อยู่นะเขาก็เราก็บอกเขาว่าเขามีสิทธิ์นะที่จะปฏิบัติได้ แต่ถ้าเขาไม่จะไม่ปฏิบัติก็เป็นสิทธิ์ของเขา เราไม่สามารถบังคับเขาได้ แต่เราสามารถแจ้งเขาได้ว่าเขามีสิทธิ์นะที่จะใช้ตรงนี้ แต่ถ้าเขาไม่ใช้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ การเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสิทธิและเสรีภาพตรงนี้ถือว่าเป็นสำคัญครับ ถ้าเรามีความรู้และความเข้าใจจะทำให้เราสามารถปฏิบัติตนตามสิทธิ์ของตัวเอง และไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นได้ครับ ในส่วนต่อมาครับ การเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นครับที่มีต่อครอบครัวครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นหน่วยอย่างที่อาจารย์บอกได้ว่าเป็นหน่วยย่อยที่สุดของสังคมครับ ทุกคนนะครับในครอบครัวครับมีสิทธิ์ที่จะรับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญนะครับ โดยเฉพาะเรื่องนะฮะการใช้ความรุนแรงเลยนะฮะซึ่งจะสอดคล้องกับ รายวิชาทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงนี้มากครับ เช่นนะครับสามีภรรยาจะต้องเคารพรับฟังความคิดเห็นของกันและกันนะครับ และบุตรนะครับต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาครับนะครับ โดยพื้นฐานก็คือจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ การตบตีกันหรือการใช้ วาจาที่ทำร้ายจิตใจกันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของครอบครัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะฉะนั้น เด็กๆทุกคนครับ การพูดกับผู้ปกครองถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปพูดที่ทำให้ท่านรู้สึกเสียใจครับ การรักษาน้ำใจกันนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ ในการลดความรุนแรงในครอบครัวได้นะครับ ที่จะนำพาไปถึงการทำร้ายร่างกายกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดจาหรือการสื่อสารตรงนี้ถือว่าสำคัญมากครับ การเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นนะครับ ที่มีต่อชุมชนและสังคมนะฮะสังเกตได้ว่าจะเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นมาจากครอบครัวครับ เรามาดูในเนื้อหากันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ การเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อชุมชนและสังคม ส่วนนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับ ที่จะต่อยอดมาจาก สังคมเล็กๆในบ้านเราครับที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้คือในด้านครอบครัวนะครับทีนี้ออกมาในสังคมที่ใหญ่ขึ้นครับก็คือชุมชนและสังคมครับในเรื่องของเคหะนะครับเสรีภาพในเคหสถานนะครับ ทุกคนครับย่อมมีเสรีภาพในเคหสถานที่จะสามารถอาศัยและครอบครองเคหสถานของตนเองนะครับโดยนะครับปกติสุขนะครับก็คือว่าเรามีสิทธิ์ในเคหสถานนะครับเรามีสิทธิ์ในบ้านเรานะครับเราจะทำอะไรอยู่ในบ้านก็ได้ครับแต่ที่สำคัญนะครับเราต้องไม่ไป ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นนะนอกบ้านเราในเคหสถานเราเราอยากจะซื้อทีวีใหม่ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับเราจะต่อเติมบ้านอย่างไรนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเราแต่สำคัญครับต้องไม่ไปกระทบสิทธิ์ของผู้อื่นเช่นนะครับเราอาจจะต่อเติมบ้านนะครับออกนอกรั้วเราอย่างเงี้ยไป กระทบนะครับต่อสิทธิ์ของเพื่อนบ้านอันนี้ก็ไม่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้ขอบเขตของเรานะครับว่าเราสามารถจัดทำอะไรในเคหสถานเราได้นะฮะหรือในบ้านของเราได้เนี่ยตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็ต้องไม่ไปกระทบนะอย่างเช่นเราจะเปิดเพลงดังๆเลยเราบอกเราอยู่ในบ้านเราเราเปิดเพลงให้มันกระหึ่มไปเลยในช่วงปีใหม่นะครับหรือช่วงสงกรานต์ครับแต่เพื่อนบ้านเราครับ ได้รับผลกระทบครับแม้ว่าเราจะเปิดเพลงดังในบ้านก็จริงแต่ว่าบ้านเราไม่ได้เก็บเสียงครับเสียงมันไปส่งผลนะครับกระทบต่อเพื่อนบ้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลิดรอนสิทธิของผู้อื่นเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดีครับในส่วนต่อมาครับเสรีภาพนะครับในการนับถือศาสนาครับทุกคนครับมีสิทธิเสรีภาพนะครับในการที่จะนับถือศาสนาครับไม่ว่าจะศาสนาใดครับก็ถือได้ว่ามีความสำคัญแล้วก็ พัฒนาให้ทุกคนเป็นคนดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครในครอบครัวเรานะครับก็สามารถที่จะนับถือศาสนาแตกต่างกันได้ตามความ ศรัทธานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มีนับถือศาสนาแตกต่างกันก็ไม่ใช่คนที่จะแปลกแตกต่างกันครับเขาก็คือเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาครับ ในส่วนต่อมาครับเรื่องของเสรีภาพในการเดินทางและการติดต่อสื่อสารครับทุกคนครับมีเสรีภาพที่จะเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะครับตามความชอบหรือความต้องการของตัวเองรวมถึงนะครับสามารถที่จะติดต่อสื่อสารนะครับกับบุคคลอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางจดหมายนะครับทางโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันการสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับยิ่งในสังคมออนไลน์นะครับการใช้ Facebook ต่างๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเรานะครับแต่ที่สำคัญเหมือนกันครับที่อาจารย์บอกไว้ว่าเราจะต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับในการที่เราจะติดต่อสื่อสารครับจะต้องไม่ไปพาดพิงนะครับหรือไปร่วงละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับเราจะแสดงความคิดเห็นก็ได้ครับแต่ต้องไม่ไปก้าวก่ายหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายครับ ในส่วนต่อมาครับเสรีภาพในทางวิชาการครับคือเยาวชนไทยทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีโดยต้องไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับตรงนี้ ถ้าเราเป็นเด็กและเยาวชน อันนี้เราต้องบอกเพื่อนนะฮะว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเด็กทุกคนเลยนะครับที่จะต้องได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กที่อยู่พื้นที่ใดในประเทศไทยครับถ้าเขาเป็นคนไทยเยาวชนไทยเขาสามารถที่จะมีสิทธิ์ในการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของเด็กๆทุกคนเลยนะครับในส่วนต่อมาครับ สิทธิ์และเสรีภาพในการอนุรักษ์ฟื้นฟูจารีตประเพณีครับ สิทธิ์ที่เราจะต้องเราจะเลือกนะครับว่าความเป็นพื้นเพของเรานะครับความเป็นตัวตนหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นตรงนี้ถือสำคัญในการอนุรักษ์เราสามารถที่จะแต่งตัวตามภูมิลำเนาของเรานะครับหรือวัฒนธรรมของเราอันนี้เป็นสิทธิเสรีภาพของเราจะไม่มีการรู้สึกว่า ความแตกต่างหรือเป็นการล้อเลียนกันว่าเขาเป็นคนแบบนั้นพื้นที่นี้นะครับหรือชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันตรงนี้ถือว่าเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูจารีตประเพณีเป็นสิทธิ์ของทุกคนครับเสรีภาพในการประกอบอาชีพครับผู้ประกอบอาชีพจะต้องเคารพและซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะครับก็คือ เขาคุณมีสิทธิ์ที่จะ ประกอบอาชีพครับแต่จะต้องไม่ไปนะครับละเมิดนะครับสิทธิ์ของผู้บริโภคหรือทำให้ผู้บริโภคเสียหายนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการข้อตกลงในการให้บริการต่างๆด้วยครับ ต่อมาครับในเรื่องของการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อประเทศชาตินะครับอันนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับจากชุมชนสังคมนะครับที่ อยู่ในระดับกลางนะครับเห็นได้ว่าจะมีการต่อเนื่องกันตั้งแต่ครอบครัวนะครับครอบครัวเป็นหน่วยสังคมที่เล็กที่สุดนะครับต่อมาขยายออกมาเป็นระดับชุมชนครับต่อมานะครับอันนี้เป็นภาพกว้างนะครับในเรื่องของประเทศชาติครับสิทธิ์ที่จะต่อต้านนะครับโดยสันติวิธีอันนี้นะจะเป็นในเรื่องของเรามีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยมีสิทธิ์ที่จะมีมุมมองที่ต่างกันนะครับมีสิทธิ์ที่ชอบหรือไม่ชอบนะครับเช่นนะครับการต่อต้านการปฏิวัติการรัฐประหารหรือเป็นสิ่งที่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะออกมาต่อต้านแต่ต้องเป็นไปโดยสันติวิธีนะครับอันนี้คือจะเป็นทักษะที่สำคัญเลยครับที่เราจะต้องใช้ทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงโดยสันติวิธีนะฮะเราเห็นต่างอย่างไร เราจะใช้วิธีการสันติอย่างไรนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าในเรื่องของสันติวิธีนะครับเพื่อลดความรุนแรงทางด้านร่างกาย นะครับด้านเพศด้านจิตใจ นะครับและการถูกละเลยทอดทิ้งตรงนี้นะครับเราต้องใช้กระบวนการเพื่อลดความรุนแรงตรงนี้ครับมาในการบริหารนะครับสิทธิ์ต่างๆนะครับที่เราเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองต่างๆเนี่ยครับให้ถูกต้องและไม่นำพาไปสู่ความรุนแรงโดยสันติวิธีครับแนวทางครับการปฏิบัติตนใน การเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นครับจะมีทั้งหมดอยู่สี่นะครับส่วนด้วยกันนะครับที่จะให้นักเรียนทุกท่านได้มาทำความรู้จักกันนะครับในส่วนแรกเลยครับเคารพสิทธิ์ของกันและกันนะครับโดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น สามารถแสดงออกได้หลากหลายเลยครับได้หลายประการเลยครับเช่นการแสดงความคิดเห็นการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นครับการเปิดใจกว้างตรงนี้นะครับทำให้เราได้เห็นมุมมองที่ต่างกันนะครับบางทีเราอาจจะมีคนที่เห็นต่างกับเราไม่ถูกใจเรานะแต่ถ้าเราเปิดใจรับฟังนะครับ เหตุผลนะครับแล้วก็พื้นเพเนี่ยครับอาจจะทำให้เราเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นการเปิดใจรับฟังถือได้ว่าเป็นการนะครับ ทำให้ความขัดแย้งของเราในความคิดของเราเนี่ยลดลงไปได้นะครับหรือการลดทิฏฐิของตัวเองครับในส่วนต่อมาครับรู้จักใช้สิทธิ์ของตนเองและ แนะนำให้ผู้อื่นรู้จักใช้สิทธิ์ของตัวเองครับอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าอย่างเด็กๆและเยาวชนครับมีสิทธิ์ที่จะเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานครับไม่น้อยกว่าสิบสองปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆได้ว่าเฮ้ยจริงๆเรามีสิทธิ์ที่จะเรียนนะฟรีเลยนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยัง หรือไม่ขาดแคลนอะไรได้เราสามารถที่จะแนะนำถ้าเรามีความรู้เราหาความรู้ตรงนี้เราก็ไปแนะนำเพื่อนได้ครับจะเราก็สามารถที่จะปฏิบัติตามสิทธิ์ของเราขั้นพื้นฐานได้ครับ ในส่วนต่อมาครับ การเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพตามบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญครับเช่นสิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษย์นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่นะครับเรามีสิทธิปัจจัยขั้นพื้นฐานอะไรบ้างนะครับตรงนี้ถ้าเราไปเรียนรู้จะทำให้เราสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องและไม่ไปละเมิดผู้อื่นครับ ในส่วนต่อมาส่วนสุดท้ายครับ ปฏิบัติตามหลัก หน้าที่ของชาวไทยตามบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญครับการนะครับออกไปใช้สิทธิ์นะครับเช่นการเลือกตั้งการเสียภาษีตรงนี้ครับถือว่าเป็นการปฏิบัติตนตามหน้าที่ครับเมื่อเราได้สิทธิ์มาเราก็จะต้องมีหน้าที่นะครับหน้าที่ที่เมื่อเรามีรายได้นะครับโตขึ้นมาทำงานครับเราก็ต้องเสียภาษี นะครับเพื่อเป็นการบริหารประเทศต่อไปนี่เป็นหน้าที่ของ ปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางการปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นครับ ครับสำหรับ การสรุปการเรียนรู้ในวันนี้ว่า เรานะฮะได้เรียนรู้อะไรไปบ้างครับในส่วนแรกนะครับในเรื่องของการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อครอบครัวครับถือได้ว่าเป็นหน่วยย่อยของสังคมที่สุดครับที่เราได้อยู่สังคมครับถือว่าเป็นเป็นสังคมที่เล็กแต่มีความสำคัญและความเข้มแข็งที่สุดในสังคมเลยนะครับในต่อมาครับการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อชุมชนนะฮะและสังคมก็เป็นสังคมที่ขยายใหญ่ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนในหมู่บ้านนะครับหรือชุมชนในโรงเรียนครับเป็นชุมชนที่ใหญ่ขึ้นมานะครับในส่วนต่อมาครับการเคารพสิทธิ์ ที่ของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อประเทศชาติครับอันนี้จะเป็นภาพรวมของภาพระดับประเทศนะครับเป็นที่ใหญ่ขึ้นมาครับนะฮะในส่วนต่อมาครับแนวทางในการปฏิบัติตนนะครับการเคารพสิทธิ์ของตนเองเราผู้อื่นว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรครับผู้เรียนทุกท่านก็คงได้เรียนกันมาแล้วนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อประเทศชาติครับก็ถือได้ว่าเป็นครบถ้วนนะครับเนื้อหาต่างๆที่พวกเราได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงนะครับในหน่วยที่สี่นี้กันครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์อัษฎาพลอยโสพลก็ต้องขออนุญาตจบนะครับเนื้อหาในหน่วยที่สี่ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ